ออ่ะอ้าไ่ดีใจอดีใจไรเห็นออมาอ้าอ้าเบิ่งหมู่ว่าีหนเข้ามอนมาให้ครับปุมกับเงินสอปีแม่มาไา่บริวารเราไว้เนาะเนี่ยคนเนาะใครกระยากได้บุญเลยกุศลน้ำฮะอ๋มันเป็นตำนนานเลยอ เป็นตำนานนี่ลูกพระพุทธเจ้านะ,ะความาจนะมิจะบอกให้ตายอ่ะแต่มันไม่ายหรอกมิจะมองรณนาภาพเมื <laughs> อ่อ,อ <laughs> วานนี้ตกลงกับไม่ชีอยู่ไม่ลงตัวไม่ชีตายแล้วบอกให้พระตายแล้วก็ไม่ชีตายอย่างเงี้ย หลวงพ่อบอกว่าไม่ได้ไม่ชีเยอะกว่าต้องพระองค์แล้วไม่ชีตายสองเนี่ยทุกอย่างเกิดจากกรรมนี่เขาเรียกวิบากขันเนาะอะไมีอะไรหรอกวิบากขันแต่วิบากกิดมันหายไปแล้วอ่าวิบากขันนะ เหมือนพระโมคคัลลานะอย่างเงี้ยโดนตีตายอยู่พระนางอ,อุบลวรรณายังโดนของขืนเนี่ยเขาเรียกวิบากกันนี่ก็เหมือนกันตัวเองสร้างไว้สร้างไว้นะแต่ไม่มีไม่มีเลยว่าทุยาเกี่ยวเหยไปแล้วย่างเยอะเีเออสมบูรณ์มากเรื่องกรรมเนี่ยนะแต่ทั้งจิตหลวงตาเคยพูดไว้ตลอดเวลาไงอันนี้คือ อากายนี่คนละเรื่องเลยจะจิตอันนี้ได้เพราะมันไม่จริงไงเป็นอันนี้จัง<ผ>มเห็นไหมแค่เรารับรู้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 เฉยเฉยไม่ใช่ว่ามันไม่เจ็บนะมันเจ็บอยู่แต่ไม่เจ็บฮ้าเหนื่อยบ่ค่ะ,มะไม่เอยเขาบอกว่าถ้าหลวงตามาเยี่ยมดีดีขึ้นมางั้น กูว่าเออเมื่อย็นเมย์น้ำยาเมย์น้ำเมที่คือเขาอยากทีพอมาให้ส่ตึงเขาบอกเขาบอกว่าตอนนี้ใครใครก็เห็นไหมอ่าเขาก็อยากทำบุญด้วยเห็นไหมหน้าตาแดงเลยเห็นไหมเขาก็ไปขออนุญาตนุไปเกี่ยงลุงตาปนี้เลยว่าใช่เมื่อวานนี้ค่ะเขาบอกว่าอยากได้อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมาใส่คอหน่อยอย่างเงี้ยอ่ะก็ไปซื้ออันที่มันนุ่มกว่านี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อไอ้ชิอวันนุ่มอลเนี่ยเอาเ้ามาคล้องคอหน่อยเวลาจะเอ็นกายนี่หมอนเนี้มีเยอะแยะเลยนะเมื่อวานนี้เอามาแสดงว่าไม่ชี้เอามาอันเดียวพวกมันแบ่งกันเมีข้างหลังก็มีอ๋อกูให้มาสามสี่อันเอ้ยเห็นอันเดียวอา อากาศก็ดีตรงนี้เนาะเห็นไหมดีจุูมผมแล้ะข้อสำคัญได้เห็นพระเจ้าพระสงฆ์ที่ดูแลนี่คือเป็นความงดงามงดงามแห่งกุลระบุตรคุณระบุตรนะที่ดูแลอย่าลืมนะทำไมทาไมหลวงพ่อปานีมีจากคนดูแลเห็นไหมอันนี้เขาเคยดูแลคนอื่นไว้ อ๋นะทุกอย่างเขาต้องได้รับเห็นไหมนี่แหละเรื่องกรรมศาส,สนาพุทธมันไม่มีเหตุผลหรอกแต่มันแสดงอาการอ,ออกมาให้เห็นจริงๆนะมันพูดไม่ได้ถ้าเป็นภาษาธรรมจริงๆน่พูดไม่ได้ที่พูดเีมันเป็นสมมุติเพื่อจะอุปมาให้ฟังเฉยๆนะคำรมาคำสอนทุกอย่างเป็นสมมติแต่ของจริงเนี่ยอ่า เรารอบรู้ด้วยจน <c oughs> ได้เรียกว่าปัจจตังนั่นเองนะ <c oughs> อันนี้ก็ดีขึ้นแล้วไอ้อุวันเนี่ยไอ้ลูกชายของเทียมบุญแล้วเนี่ย <c oughs> อ๋อครัอยาอินรีเหรอนี่ะจะบอกว่าตัวเองเป็นนกกระจอกไม่ใช่หรอกนะ <c oughs> อย่างน้อยก็ต้องพยาอินทรีเหมือนกันแต่กิเลสมันเหยียบจ้ำ <c oughs> หัวใจอยู่เห็นไหมคถ้ากูเป็นพ่อได้ยินแล้วกูตกเลย <c oughs> ลูกเทียมบุญอินทรบุตรลูกชายลูกชายคนที่เท่าไหร่ลูกชายคนเล็กของเทียมบุญอินทรบุตรเห็นไหมโอ้โหเทียมบุญไม่รู้จักเลยกูยังไม่รู้จักเลยโปรโมเตอร์มวยโปรโมเตอร์มวยเฮ้เทียมบุญคือใครวะคือโปรโมเตอร์มวยครับค่ายมวยหัวหน้าค่ายมวยเทียมบุญเทียมบุญอินทรบุตรพาอินทรีมีถามเขาบอกว่าทำไมไม่พาหลวงตาปานีไปหาหมอครับอาไม่ใช่ไม่พาไป มันอยู่ที่ว่าหลวงตาปณีว่าจะไปไหมตั้งแต่วันแรกนะเหมือนกับครูบาปูครูบาปูเนี่ยอห้าวันห้าคืนเนาะเออทีนี่ญาติก็มารอว่าจะเอาไปโรงพยาบาลหลวงตาก็เดินไปถามว่าไปโรงพยาบาลไหมครูบาปูบอกว่าไงรู้ไหมไม่เอาให้มันตายซชไม่ไป<ะ>นี่ครูบาปูนี่ แล้วก็นอนจมอยู่อย่างนั้นประมาณห้าหกวันยอมตายสละเลยะใช่ไหมแต่เขาไม่เห็นตายเพราะว่าความใจมันก็สมบูรณ์อยู่ก็ว <c oughs> <c oughs> ันตัวก็วันอยู่อยากตายก็ไม่ตายเพราะว่าปานี้เนี่ยนะเมเพราะเราไม่ได้กำหนดอะไรได้เลยเอมลมอาจจะแน่นแนงแขาดรับไป แล้ดับลงไปหายไปสักพักนึกว่าตัวเองตายอะสักพักก็เอ้ากูยังไม่ตายอยู่ไม่เหมือนเ่โหัไหลบวกลงตาเออไม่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 เราเราก็พยายามอยู่อ่าที่จะทําสิ่งมันเป็นไปตามกฎเกมฑ์มีเหตุมีปัจจัยของมันทุกอย่างนะลวงตาเนี่ยเมื่อก่อนเกามีนะ เนี่ยรุ่นครูบาโดนครูบาพงเทพเนี่ยไม่กินยาปล่อยให้ตายเลยไม่เห็นตายซะคนมันยังมาเสียงกูอยู่ทุทกวันนี้เห็นไหมเมื่อก่อนเราไม่มีนะฮะไม่มีถามดูได้เลยยุบก,ก้นต้นเนี่ยฮน่ยุคนี้หลวงพ่อบอกว่าเออก็พี่สอนน้องเขาอย่างเขาเรียกพี่สอนน้องเนี่ยหลวงตาบานีกำลังเทศธรรมะอยู่ กำลังแสดงทำอันของเป็นของจริงไงเมื่อวานนี้ไม่ชีจิตฮะฮะจะัดว่าเป็นพอสอลูกครับอ่าอ่าผมนําห้อยปีๆเลยอ่าอ่าผมได้ยินคำอะไรมึงเอามาปฏิบัติตาม่ะ,ะ,ะคือข้าพ่องใจเชื่อนะศรัทธานี่มีกําลังมากแต่เรามันศรัทธาพระเจ้าไม่จริงหรอกมันสงสัยมันเสียงอยู่ฮะ กาปฏิบัติท่านี่ปฏิบัติแบบงง,งๆใครกล้าลงทุนเอาชีวิตเนี่ยลงทุนเนาะนั่นคือความเชื่อคือการยอมรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นหลวงตาเนี่ยยอมรับเห็นไหมที่หลวงตาว่าหลวงตาตายเห็นไหมไม่ใช่ตายครั้งเดียวนะ,ะ <laughs> ตกแลรวกชังเป็นนะ่ะเผายังกันอยู่แน่เอาเวจีมีคนไปถามกูบาอาจารย์ไปถามว่าร้อนขนาดไหนหลวงตาบอกว่ามึงเอาไปแช็กเขานิ้วมึงตอนนี้มากกว่านั้น พันเท่านารกอะ่ะแมนครับฮะแมนผมก็เป็นอาการาโดนมาแล้วมันผ่อนหคค่ะลุงตาโอ้ยกูตอบแทนได้เลยไม่มีประมาณฮ <c oughs> ะไม่มีประมาณมลุงตาเขาบอกว่าห<ะ>เหมือนไฟนรกอาเบจีย<ะ>อยู่เหมือนอยู่ในมาหาเบจี ่ใชเวจีมหานุ่นเดียวกันแหละหลวงตาก็เจออาการนั้นแหละเดี๋ยวจะบอกอว่าอาจจะไปนี่เนี่ยม่วันนี้ยังคิดถึงอยู่ว่าไปนิมนต์อาจารย์ชอบมาอาจารย์ชอบที่เคยดูแลหลวงตาแบบเนี้ที่หลวงตาตายอ่ะนะอาจารย์ชอบเราดูแลอ่านกนรกอเวจีอ้า,อา ถ้าผ่านตรงจุดนี้ได้นะนะออหายคอยดูฮะยอมรับยอมรับยอมรับหายหายหายนะเขาก็อยากได้บุญได้กุศลด้วยนเจ้ากรรมในเวรที่สร้างไว้จะทำไม ถ้าอยากได้บุญได้อันิสงกับหลวงพ่อปานีเนี่ยเจ้ากรรมในเวรเนี่ยฮะก็จะวางออกมาก็จะหายมาจำไหมโอ๊ยไม่สนใจแล้วตายซะกูบอกให้ตายทุกวันฮะตายเลยฮะเห็นไหมชี่หลวงพ่อบอกให้ตายบอกไม่ชีจิตตายเห็นไหมวันวันวันแรกไปวันวันที่สองที่สามวันที่สองหรือที่สามค่อยตาย เ้าบอกตายซะตายเลยนะวางซะบุญก็ทิ้งบาปก็ทิ้งวางให้หมดทิ้งให้หมดนะแต่คนเรามันไม่ยอมมันไม่ตายหรอกไม่ถึงวันมันอะมันจะไม่สงสัยในธรรมได้ไงเกิดมาตายซแชะอ่ะอ่ะเราผ่านอ่าตรงนี้มานะ าขาลงตาเนี่ยบวมเท่าๆกันนี่แหละแต่เอาผ้ากอน,นี่พันตั้งแต่เนี้ถึงนี่เลยแต่หําไม่บวมขนาดเนี้อ่าเพราะปกติลงตาก,ก็หําบวมอยู่แล้วไม่ใช่ไข่หําไม่ใช่หําหรอกเพราะหําไม่มีเป็นขันทีมาหลายปีแล้วจากไปนานขันทีหลายปีแล้วอะ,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 อะใไม่มีปัญหาฮะ นะโอ้ยไม่ต้องหว่วงไหนเ่อนอาเพราะลมเนี่ยมันจะกระแทกกระแทกกันทุกวันนะฮะ,ะไม่มันจะแน่นมันจะรัดมันจะ <c oughs> <c oughs> รู้าตามดูรู้เลยไม่ใช่จิตอ่ะลุงตาตามดูจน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 ,จนดับจนหาย เลยบอกว่าตายชัดจิตเลยตายตายตายนสุดยอดนแล้วกูก็จะตายตามไปอยู่ถึงเวลาพวกไปพวกตายก่อนก็เป็นผีรุ่นพี่ไม่มีอะไรเลยแต่ความมันอยู่ในความตัณหาความเพลินจะมีแต่ความหวาดกลัวเขาจะนี่แหละที่เป็นคำมาที่หลวงตาพูดว่าความกลัวทำให้โงง ตายบ่ย,ยาันจะตายาโอ้ย <c oughs> คนตายไม่กลัวคนกลัวไม่ตาย <c oughs> กะยกเนี่ยมันจะตายอยู่แล้วจะไอไอกลัวตายนี่คือจิต <c oughs> <c oughs> ไอตัวนี้ไม่ตายจะหลอกลวงเก่งมากฮะฮะมะหลว, <c oughs> หว <c oughs> งตาปานีเนี่ยเคยเคยมาหาหลวงตาเมื่อก่อนถ้าแกเดินได้เนี่ยเหมือนปกติเนี่ย ตอนเย็นแกจะไปกาบหลงตาทุกวันทุกคืนกาบพุกแล้วก็มองหน้าแล้วก็กลับวันนี้ไม่อยู่หนี่พิงเปไหนเหรอเึงในหมยถึงนานสี่ีเดือนนี่เลยวม่ซีเดียนี่กูจะแปลเป็นภาษาเึงในแปลว่านานกินี้เสียง ยังบทันบ่อฝีเด้ออืมคือมันถึงอ่ามันประกอบคนบ้านห้องหกองห้องสถานที่และเวลาเฮาเบิ่องกี้เพราะไม่เพห่วงเนี่ค่ะมาไม่น้ำตาพุ่งแล้วเนาะกราบโทรศัพท์ให้โทรศัพล่เดียวให้เพรายโทรศัพท์เล่นเดี๋ยวฮะ พ่อมันโดนด่างโอ้โหพ่อเขาเกิดเหรอบุญรู้มาเห็นไหมขึ้นได้จากไหนฮะขึ้นมาเลยในใจโอ้โหเกิดตอนนันมาเกิดมาหาเรามาอยู่ของเราเลยตอนนี้ก็จะดีขึ้นเห็นไหมเริ่มเห็นไหมนี่ยอันนี้สมใครอยากอ่าได้บุญได้กุศลนะอ่า อันนี้พวกเราพิสุที่ดูแลสุดยอดมากฮะวัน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 นั้นเขาก็ถวายปัจจัยไว้เยอะเลยนะฮะเห็นไหมมีไหมวันนี้มีไหมเนี่ยมีผมเหลือเยอะไหมมือนี่มมอแปดบบิดแปะอะไรมือแปดพันโอ้โหเยอะมากเลยนะ ยังมีเงินเงินเยอะๆเลยก็โอ้โหเอ๊ะมาเออเี๋ยว่ายหมโอ้ยหนะไอแม่เน่เน่เน่นี่คือความเด็ดขาดของหลวงตาบานีฮะไม่มีอะไรหรอกไม่คิดอยากอยากทําบุญด้วยเห็นไหมเขาก็อยากทานเพราะนี่อาศัยอ่าตรงนี้ให้เขาได้ทานเห็นไหมนี่คือประโยชน์ นี่ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านคมรา้วเชือดยมาสองครั้งแล้วครับฮะไอแบบคมแล้วเชือดครับผมอ่าไอ้ใช่ไอ้ลูกคมไม่ต้องห่วงอะไเนี่ยลูกคมนะมาเมื่อไหร่ก็มารวมตลอดเลยหลานหลนั่นอ่ะอ๋อเฮ้ยอันเนี้ยเอาวันนี้ใครจะทำบุญมาอ่ะอ่าตอนนี้หลวงตามาแล้วทำบุญกับหลวงตาบันเน่หน่อยเร็วโอุ๊ยโอกาสสุดท้ายเลยนะทางบ้านว่าไงทางบ้าน โอ้ชูชิดหนึ่งพันบาทโอาเห็นไหโอ้คุาชิดสองพันบาทโอ้โอ้โอ้าอ้อ้อ้าอ้อาอ้อ้า้าอาอ้าอ้า้าอ้าอ้า้อ้อ้อ้าอ้าอ้าอ้้อ ห้าร้อยบาทโอ้ยเงนเหรียญไม่เอาเอาตัวค่ะโอ้ถวายหมดตัวเลยวงั้นไอตัวไม่เอาคืนได้ไหมเอาอะฮะเอาเอาลงตาเอาไว้ไอ ซื้อของอีกสองหมืนบาทให้หมดตัวเลยมั้งนี่ก่อนลกาวฝ้านี่มีีาวมาบเอาอ้ มาีจากบาเลนเซียด้วยนะคะสองพันหนึ่งบาทอสอบาที่จุยุบยุบดลสองพันบาทโอ้ซาเอาเก็บเก็บเก็บให้หลวงพ่อป็นเอีโอ้เอาให้ล้นเหลือเลยนี่นี่ใครก็อยากทำด้วยด้วยจุเมื่อไหรกูจะป่วยอังทีวะกูต้องป่วยให้บวมมากกว่านี้นะเขาก็จะได้ ลูกคมราชสีไม่ต้องห่วงนะโอ้จากอยู่หรอกน้อมันป่วยมาแล้วนอนผ่านความตายมาแล้วนี่แหละเนี่ยหลวงตาบอกว่าผ่านความตายมาเมื่อก่อนไม่มีใครเชื่อหรอกเดี๋ยวจะให้อาจารย์จอบที่อยู่กับหลวงตาถามว่าอาจารย์จอบว่าหลวงตาตกนรกเป็นยังไงหลวงตาเป็นเดือนสองเดือนเลย นะเผาอยังงานในเวจินาโลกทีนี้พอเย็นนี่นะไม่อยากพูดรึกว่าอยู่ถ้ำน้ำแข็งครับนะมันเล่นงานบางที่เหมือนกับเอาเลื่อยมาเลื่อยเลยเลื่อยเอวขาดเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมวันนี้ได้มาเยี่ยมหลวงตาปานีเนาะ อ่าก็บอกแล้วว่าวันนี้จะมาเยี่ยมตอนเย็นๆหน่อยเนาะอากาศเย็นๆอืมอ่ะอืมไม่โกนหัวแล้วอย่างเงี้ยนะน่าจะสดใสขึ้นเยอะเลยเห็นไหมรอเหมือนกูเลยจ้ะฮะแต่แพ้กูอยู่หน่อยหนึ่งแค่นั้นเออเฮ้ยว่าไงไอไออะไรนัเนี่ยนะอ่าแม่แม่ไออุ่นวันชื่ออะไรนะจอทครับไอจอทเออไอจอท Finally, ลูกเทียมบุญอ <im iti> <puppy> ินทรบุรเออนี่ลูกชายคนเล็กเทียมบุญอินทรบุพญาอินีตามีท่าน่ารนม่ทีจ้าลงมารู้จักรู้จักการเทียมบุญไม่จักเคยยื่อท่านโอ้ตอนนี้มาเป็นลูกองหลวงตาสิ์ครับเนะอันอัน คันเล่าเนี่ยเขาเอินซี่พยองไอ้แล้วเฮาคันไทยเรียกอินซี่พยองหนังเรื่องแล้วเฮาแล้วเฮาสัตว์คันแม่นภาษาไทยก็ว่าอินซี่พยองนะเนี่ยว่าคือคืออเใช่หนังเนื้อคู่ก็สิ้นสองตอน จานเทียมบุญกันมาสองเสือนี่ตั้งนั่นไม่ทำบุญพรมแดนใช่ไหมครับโอ้ยุคนั้นแหละยุคนั้นแหละมาเป็นพรมแดนบูชัยมาบุญนรำเฉาไปนรำจิ๋นไหมงูดาวงูแดงแมวกินปลาอย่างเห็ดนักกางปักแข่าแมวกินปลาอย่างกลางปักแข่น้นำทำเรื่อให้หล่มใช่บอกกางบอลกลางแคแดนพ่อเฮือหล่มบอกพี่บอกเฮือจมิงหมิงฝ่าุรังปั้นข้อจี้กิดงอนหล่มตึงในชนเอ๊ะจำได้ไมา เพลงของเนเพิ่นพมแดนคนเก่งภาษาอยุนาวสิหยุนารหยุดนรายว่าสยุนาพี่กรัมปัดสู้ไมรีดยเนี่ยเบุญแต่งเก่งมากเด็พเ่เนี่ยโดนนั้นสมัยนั้นอะคระอาจารย์สงเครอใช่ครับ สมัครอะไรปัตมพงษ์อะไรทุกอย่างแต่งเพลงปู้หลวงตาก็เป็นเหล็กเลี้ยงควายไม่ใช่เหล็กเลี้ยงแกะนะเหล็กเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเลี้ยงด้วยครับอ่าเลี้ยงควายไม่ใช่เลี้ยงควอยมาส่ใสาเลี้ยงควายเลี้ยงควอยครับอ่าก็ยังดีเลยดีแล้วดีแล้ะ กำลังรอกออกอยากอยู่ครับอยากอยู่ไม่ตายง่ายอยากตอบบุญแทนคุณพ่อแม่อยากตัวแทนพระคุณพ,อ <c oughs> พ่อผู้มีพระคุณมากมายมห ah าศาลผู้ให้ชีวิตใหม่กับเรา <c oughs> พ, <อ c oughs> พ่อผู้ ให้ความประเสริฐเลิศเลิกับจิตกับใจเรามากมายพ่อสินทรัพย์จะระนธรรมโกัสิไใคมา่อดีเด้ลงตาคิดจี่สัานอ่ดีเด้พอเด้นี um> ่พอลองถาเด้นน่นลองตานี爸爸้นี่ตายกับบ็นเสหายชีวิตนะ ไม่ใช่เป็นน้ำร้าหรอคุณยอดแล้วนะเดดดดกิดสัตว์ใดสัตว์ใดก็ขอทต่ไม่ได้เกิดอีกนะอขอเป็นลูกเนาะขอเป็นลูกของสัตตลอดไปลูกพระพุทธเจ้าล่ะลูกทศกษัตนระ <c oughs> ให้มันสมบุบาทสมศักดิ์ศรีนะ <c oughs> พวกเรานะอย่าให้กิเลสย่จจำยีนะ โรคมันฆ่าเราตายได้แค่ชาติเดียวเนี่ยเลยพบเดียวเนี่ยจะก,กิิเลยเนี่ยมันฆ่าเราหลายพบหลายชาตินะทำไมนะรีบขนขวายด้วยเนี่ยด้วยอาาปณสชิดนี่นะทำที่พระเจ้าเนี่ยอาวุธปัญญาเนี่ยนะศรรีลสมาธิปัญญาที่พระเจ้าเอาไว้ให้อาศัลโลกทั้งหลายเนี่ยให้พวกเราเนี่ยนะ อ่าอย่ามัวไปด่ากันอยู่เลยอ่าอย่ามัวไปแยกกันอยู่ว่ากูดีมึงเร็วมึงผิดกูถูกอยู่เลยอ่าอย่ามัวไปมหานิกายธรรมยศอะไรก็ไม่รู้เหลอนี่นะทำมันเป็นอันเดียวกันนะนะะํำไว้ไม่มีแยกแยะหรอกอย่าว่าจะอ่มหานิกายธรรมยศเลยประชาชนธรรมดาก็บรรลุได้เข้าถึงได้ธรรมะเนี่ยนะนะจะอยู่ชาติไหนก็ตามในในผืนโลกนี้นะจำไว้ ธรรมะมันมีอยู่ในตัวทุกคนนะเนี่ยเอาหลวงพ่อฟาเนีเนี่ยเนะาะเทศธรรมะให้ฟังให้ดูนะวันนี้หลวงตาก็ได้มีโอกาสอ่าเนี่ยก็มาบ่อยๆแล้วนะอ่าเนี่ยเห็นไหมมาบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นนะอ่าหลวงตาก็ออ่า,อามามามา,มาจับอย่างเงี้ยก็จะมีคุณประโยชน์อยู่พอสมควรนะอ,อืม <laughs> อาศัยบุญบาร,รมีอาศัยบุญบาร,รมีอาศัยสิ่งที่หลวงตาทำมาหลายภพหลายชาตินับอเนกนาน,นชาตินะบุญกุศลใดที่ทำนะหลวงตาขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมในเวรและเทพภูมิเทพภูมิที่สิงสถิตอยู่ในที่นี่หรือ ที่อื่นๆในชักวานนี้จงมีแตความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปด้วยเชิญสาธุมีคนดูอยู่บ่สามร้อยกรับโอ้ <S <S เห็นไหมอ่าเห็นหอ่าวันนี้มาเยียเ่ยมหลวงพ่อปานีแล้วก็ได้ทําบุญด้วยเนาะนะอืมทำบุญนะทำบุญอย่างน้อยพวกเราก็ได้ทานเนะโอเคนะเอาแค่นี้ก่อนเนาะ,ะสาธุ